สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุภูสุขคนเนาะมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเอกบ้านนา Channel กลับมาแล้วเนาะทุกท่านทุกคนเนาะอ่าก่อนที่ทุกท่านทุกคนจะเข้าไปรับฟังรับชมคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่บ่าวเอกทำลงในช่องนั่นเองเนาะทุกท่านทุกคนเนาะก็บ่าวเอกต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่บ่าวเอกไม่มีเวลาในการทำคลิปลงในช่องต่อเนื่องให้ทุกท่านทุกคน ได้ติดตามหรือได้รับฟังรับชมกัน เนื่องจากว่ามันมีอุปสรรคหลายอย่างในการที่จะทำคลิปเนาะในการที่จะถ่ายคลิปเนื่องจากว่าเราอยู่ในกลุ่มหมู่มากแล้วก็เวลาในการทำงานของเรามันค่อนข้างที่จะไม่ fix ไม่ fix ให้เราด้วยนะเนื่องจากเนาะ ต้องบอกว่าเข้างานประมาณแปดโมงครึ่ง แล้วก็พักประมาณเที่ยงเนาะทุกคนเนาะแล้วก็บ่ายโมงทำงานจนถึงห้าโมงครึ่งหลังจากเลิกงานห้าโมงครึ่งบางทีถ้าทำโอก็ทำโอประมาณหกโมง จนถึงประมาณสองทุ่มนะทุกคนเนาะ ซึ่งเรื่องจากที่เราทำงานเสร็จเราก็ต้องไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ทำกับข้าวกับปลากินอีกกว่าจะมีเวลากว่าจะได้นอนก็เกือบสามสี่ทุ่มแล้วเนาะค่อนข้างจะมีเวลาน้อยเพราะว่าเราอยู่คนเยอะ ซึ่งบ่าวเอกเองก็ ได้เป็นมาอยู่ใหม่แล้วก็เวลาทำกับข้าวกับปลาบ่าวเอกก็ต้องไปช่วยเพราะว่าเนื่องจากว่าหัวหน้าทีมบ่าวเอกเป็นคนพาทำเนาะเนื่องจากว่าแกทำคนเดียว คนเดียวก็สงสารแกเราก็เลยไปช่วยเนื่องจากว่าเราก็กินด้วย ถึงแม้เราจะออกเงินออกตังแต่ว่าคนอื่นเขาทำไม่ค่อยเป็นมีแต่ หัวหน้าทีมผมแล้วก็มีแต่ผมนะช่วยเป็นลูกมือในการทำกับข้าวบางทีบ่าวเอกก็ทำเองไม่ว่าจะเป็นหุงข้าว เราเป็นคนลาวเนาะเราก็ต้องกินข้าวเหนียวเราต้องหุงข้าวเหนียวกินกันนะเนาะทุกคน นี่แหละเวลาของบ่าวเอกมันค่อนข้างที่จะมีเวลาในการถ่ายคลิปให้ทุกท่านทุกคนฟังมันค่อนข้างที่จะน้อยนะทุกคนเนาะอันนี้บ่าวเอกต้องกราบขอโทษออกไปแล้วก็สองสามวันที่ผ่านมาบ่าวเอกก็ให้น้องนุดาวเป็นการขอน้องเขาทำคลิปลงในช่องบ่าวเอกเนาะอยากให้มันมีคลิปต่อเนื่อง กลัวมัน ช่องมันกำลังไปได้ดีอย่างเงี้ยทุกคนเนาะเพื่อจะให้ไม่ให้ เอฟ ซี ได้รอแต่ก็ก็บอกไว้ก่อนว่าแบบนี้เองก็ได้มีเวลาเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นเดือนที่ทุกคนเขามีเงินเดือนออกเนาะแล้วเขาก็ไป กินไปฉลองไปอะไรกันอย่างเงี้ยทุกคนเนาะซึ่งเบก็เป็น เป็นคนไม่กินไม่เที่ยวเหมือนกับคนอื่นเขาเนาะเบก็เลยมีเวลาแวบหนึ่งแล้วก็เบก็เลยมาถ่ายคลิปมาเล่าสู่ มาพบปะกับ เอฟ ซี อ่าเอกแล้วนะเบก็ได้กลับมาแล้วนะทุกคนเนาะก็เบก็จะเพื่ออ่าอ่าพยายามที่จะหาเวลาแต่มันก็หาไม่ได้จริงๆนะช่วงนี้ทุกคนเนาะจากว่าเราก็โฟกัสเรื่องงานด้วยแล้วก็เราไม่มี อ่าหัวคิดอะไรที่จะไปคิดคอนเทนต์ว่าจะเอาคอนเทนต์อะไรมาพูดฟังมาเล่ามาพูดให้ทุกท่านทุกคนได้ฟังกันเนาะทุกคนเนาะก็วันนี้เมย์ก็จะมาพูดเรื่องประเด็นนี่แหละว่าทุกคนบ่าวเอกที่หายห่างหายไปเพราะอะไรนะทุกคนเนาะ ที่ห่างหายไปเพราะว่าหนึ่งทำงานหนักนะทุกคนเนาะอ่าโฟกัสเรื่องงาน อ่าแล้วก็เลิกงานก็ไม่ตรงกับเวลากว่าจะเลิกงานได้เมย์ก็ต้องอ่าอาบน้ำอาบท่าซักเสื้อผ้าที่ทำงานงานด้วยนะเนื่องจากว่าเรายังมีเสื้อผ้าอ่าชุดเดียวเรายังไม่มีอ่าชุดอ่าสองสามชุดเหมือนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยเราก็ต้องในเป็นเสื้อผ้าเพราะว่าการที่เราทำงานตรงนี้เราต้องมีการ safety นะทุกคนเนาะเพราะว่าเราอยู่กับไฟ อ่าขนาดเรา safety แล้วอ่าเราก็ยังโดนยังมีบาดแผลเกือบทุกวันโดนสะเก็ดไอการเชื่อมนะทุกคนเนาะอ่าทุกคนน่าจะเป็นผ่านงานในการเชื่อมอยู่กับไฟเราจะรู้ดีไม่ว่าจะเป็นการตัดเอาลูกหมูไปตัดเหล็กตัดอะไรเศษเหล็กเศษอะไรมันอ่ากระเด็นเข้าหูเข้าตาอ่าติดเสื้อผ้า อ่าแล้วก็กระเด็นใส่ตัวเราอ่ามันเป็นขี้เหล็กมันร้อนนะทุกคนเนาะอันนี้ทุกคนน่าจะรู้ดีถ้าทุกคน อ่าผ่านงานหรือมีประสบการณ์ในด้านนี้ทุกคนจะรู้ดีว่าการที่เราทำงานนี้มันค่อนข้างที่จะเสี่ยง อ่าต่อต่อตัวเราด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือไม่ว่าจะเป็นอ่าการเจ็บไข้ได้ป่วยอ่าจะเกิดขึ้นง่ายหรือว่าจะเวลาเราพลาดหรือเราพลาดพลั้งไปเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นลูกมือกระเด็นอาอาจจะบาดแข้งบาดขาอ่าซึ่งอ่าตัวอย่างก็เหมือนที่ใบเอกเชื่อมทุกวันนะก็ลูกเครื่องอ่า อ่าลูกเชื่อมอ่า อ่าไฟลวดเชื่อมเนาะทุกคนมันก็กระเด็นอ่าโดนแข้งโดนขาขนาดโดนกางเกงโดนเสื้อผ้าเราใช้เสื้อผ้าแข้งขายาวแล้วมันยังทะลุได้นะเพราะว่าเป็นไฟมันสามารถทะลุได้เสื้อผ้าแล้วก็ขาดเป็นรูอย่างเงี้ยทุกคน อันนี้มันอ่าเป็นสิ่งที่อ่าเราเลี่ยงเลี่ยงมันไม่ได้แต่เราก็ต้องอยู่กับมันได้นะแล้วก็ทำมันไปทุกวันมันก็เกิดความชินอ่าเจ็บนิดเดียวมันก็หายแต่ว่ามันก็เป็นบาดแผลมันก็เป็นอ่าอ่าแผลเป็นนะทุกคนนะที่ทุกคนรู้จักอ่านี่อันนี้แหละคือการทำงานอ่าแต่ บางเอกก็บางคนก็บอกว่าอ่าบางเอกทำมาทำงานที่นี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าบางเอกไม่มีประสบการณ์ตรงนี้อ่าบางคนก็ท้าเลยว่าบางเอกจะอยู่ได้ประมาณสองวันวันหนึ่งสามวันเบเอกก็ต้องออกแล้วเพราะว่ารู้ดูแล้วแบบว่าเบเอกเป็นคนไม่ไหวเป็นคนมันจะพูดประมาณว่า บางเอกเป็นคนไม่สู้งานไม่เอางานประมาณนั้นนะทุกคนได้แต่เบเอกก็พิสูจน์ให้พี่คนนั้นได้ดูแล้วก็พี่คนนั้นก็บอกว่าเออที่มองไปก็มองผิดเนาะ ดูรูปร่างหน้าตาหรือไม่รู้ ว่าดูในการ ในการมองของพี่เขาอาจจะมองแบบว่าเออเราเป็นคนสำอางหรือเปล่าหรืออ่าเป็นคนนู่นนี่นั่นมั้งแต่พี่ก็อ่าดูอยู่กลัวอาจจะเป็นการเป็นห่วงหรือเปล่าว่ากลัวเราอยู่กับไฟ อยู่กับแสงไฟ ซึ่งยอมรับเลยว่าการเชื่อมเนาะมันไม่ว่าจะเป็น กระแสไฟ ไม่ว่าจะเป็นควันอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ได้รับเต็มๆเนาะเพราะว่าเราอยู่กับมันอ่ะมันก็ต้องโดนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติถ้าเราไม่ทำ อ่ามันเรามาแล้วเราก็ต้องทำไม่ทำงานก็เราก็ไม่เดินเราก็ต้องทำอ่าแต่มีปัญหาอยู่อุปสรรคอยู่ของเบก็คือนั่นจะอ่าตอนกลางคืนเนาะถ้าเวลาเราเชื่อมเงี้ยเวลาเราเชื่อมตาเราเองก็จะมองไม่ค่อยเห็นทุกคนมันจะเจ็บตาทุกคนเนาะอ่าอันนี้เบก็ พยายามที่จะหาแว่นว่าจะเอาแว่นตามาใส่ในการทำงานแต่รู้สึกว่ามันเกะกะมันไม่สะดวกสบายในการทำงานโดยเฉพาะกลางคืนถ้าเราจะตัดเราจะเชื่อมเงี้ยเบก็ต้องจอแบบให้เราเห็นไม่ถ้าเราไม่เห็นอ่ารอยเชื่อมหรือไม่เห็นหัวเชื่อมอย่างเงี้ย อ่ากระแสไฟของเชื่อมมันจะทำให้การเชื่อมของเรามันจะบิดเบี้ยวจะไม่สวยมันจะเล็กมันจะใหญ่มันจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นในการเชื่อมตรงนี้มันค่อนข้างที่จะให้มันสวยงามและแข็งแรงนั่นเองเนาะทุกคนเนาะซึ่งเบก็พยายามเต็มที่ทำความสามารถตอนนี้เบก็เชื่อมได้แล้ว แต่ตอนนี้ เบก็อยู่ที่ขั้นตอนในการจำขั้นตอนในการ ทำ แต่มันก็ จำยังไม่ค่อยได้เนื่องจากว่ามันมีหลายขั้นตอนเพราะว่าเราก็มาใหม่ด้วยแล้วก็มันจะโยกไปนู่นไปนี่บ้างอย่างเงี้ยบางทีอาจจะ ไม่ได้นึกคิดบางทีแล้วก็ จิตใจแล้วก็โฟกัสและงานที่เราทำแต่ลืมโฟกัสขั้นตอนในการทำด้วยมันก็ มันจะช้าตรงนี้นะทุกคนเนาะตอนนี้การเชื่อมการตัดเหล็กการทำอะไรแล้วเบก็เป็นแล้วแต่ตอนนี้เบก็ยังจำวิธีแล้วก็ขั้นตอนในการเอาเอาขึ้นเอาลงหรือ การ ต่อในการเชื่อมอย่างเงี้ยทุกคนมันมีหลายขั้นตอนมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของคนเราถ้าเรามีความพยายามถ้าเรามีความอดทนทุกอย่างเนาะแต่เบก็พยายามตอนนี้เบก็ทำงาน อ่าพอดีสิ้นเดือนดีเนาะก็อ่ายังไม่ถึงเดือนอ่าแต่ถ้านับใหม่ก็ประมาณวันที่ที่เบรกมาก็น่าจะเดือนแต่ตอนนี้เบรกทำงานก็ยังไม่ถึงเดือนอ่าแต่มันก็เป็นสิ้นเดือนของเดือนมิถุนาแล้วเนาะแต่นี่มันเข้าจะเข้าเดือนกรกฎาแล้วทุกคนเนาะเบก็เริ่มต้นใหม่อ่าลองทำดูภายในภายในเดือนกรกฎานี้ว่าการพัฒนาการ ของการทำงานของเบก็ว่าจะเป็นยังไงเนาะทุกคนก็เบก็พยายามด้วย สู้แล้วก็อดทนกับมันเพราะว่างานตัวนี้ถ้าเราทำได้มันก็เป็นประสบการณ์แล้วมันก็เป็นความรู้ของเราเราสามารถก็ไปต่อยอดหรือเราสามารถไปหางานทำอื่นก็อะไรลักษณะรูปแบบแบบนี้ก็ได้ อ่ามันก็เป็นประสบแล้วมันก็เป็นความรู้ติดตัวเราไปด้วยนะทุกคนเนาะหลังจากที่เราไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วเราไปทำงานที่อื่นเราก็มีความรู้ตรงนี้เราก็สามารถไปทำได้หรือเรากลับบ้าน อย่างเงี้ยเนาะเราก็ไปทำแบบนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นการต่อเติมบ้านทำอะไรบ้านมันก็รูปแบบเดียวกันแต่ว่าแต่มันจะเป็นลักษณะเดียวกันแต่มันจะอาจจะแตกต่างรูปแบบของการทำงานเองเนาะทุกคนเนาะ ก็วันนี้ บาเอก็ได้มีเวลาได้มีโอกาส นิดหน่อยเองเนาะก็ได้ก็เลยมาแวะมาอัปเดตอาการการทำงานแล้วก็มาบอกกล่าว เอฟ ซี ว่า ช่วงที่บาเอกไม่ได้ ถ่ายคลิปลงคลิปให้ทุกท่านทุกคนฟังก็เพราะอะไรนะเบก็ได้พูดให้ทุกท่านทุกคนฟังแล้วแล้วก็เบก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนณที่นี้ด้วยเนาะหวังว่าทุกท่าน ทุกคนจะยังติดตามแล้วก็ยัง support และยังให้กำลังใจบาเอกมาโดยตลอดก็ เบก็มีกำลังใจบางทีเบก็กราบขอโทษขออภัยที่อาจจะไม่ได้มีเวลาในการจับโทรศัพท์เนื่องจากว่าเวลาพักเที่ยงหรือตามเนี่ยเบไม่อยากจับโทรศัพท์ไม่อยากโฟกัสบางทีมันอาจจะทำให้เรา มาผิดพลาดในการทำงานอย่างเงี้ยเบก็พยายามที่จะพักเที่ยงก็พักกินข้าวแบบพักผ่อนแบบพักผ่อนจริงๆอย่างเงี้ยเนาะทุกคนเนาะพักผ่อนแบบ ให้มันมีแรงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอากาศร้อนอบอ้าวอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็เราก็อยู่กับเหล็กทำงานหนักยกเหล็กยกอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนัก มันก็ทำให้แบบไม่มีเวลาที่จะไปตอบคอมเมนต์ด้วยเนี่ยต้องกราบขอโทษขออภัยแล้วก็เบก็บอกว่าจะพยายามที่จะตอบคอมเมนต์ทุกท่านทุกคน ที่เข้ามาคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจกับบ่าวเอกนะทุกคนเนาะแล้วก็เบก็จะหาเวลาอัดคลิปเองแล้วก็ลงให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนติดตาม เนื่องจากที่เบเอกถ่ายคลิปแล้วใส่หมวกว่าเนื่องจากว่าเบเอกไม่ได้ตัดผมทุกคนเนาะไม่มีเวลาแม้แต่จะไปหาร้านตัดผมตัดผมเลยทุกคนเนาะก็หลังจากนี้ก็รู้ประมาณวันอาทิตย์หรือวันเนี้ยอาจจะหาเวลาในการไป เปลี่ยนทรงผมใหม่ทุกคนเนาะรู้สึกว่ามันรุงรังแล้วก็โกนเขาโกนหนวดด้วยเนาะมันจะได้ดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นเนาะทุกท่านทุกคนเนาะก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะที่เบเอกก็มาพูดคุยมาเล่าแล้วก็มาพูดให้ทุกท่านทุกคนได้ฟังก็ประมาณนี้ก่อนที่จะจบคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากขอไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เบเอกทำลงในช่องนั่นเองทุกท่านทุกคนเนาะวันนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อ